วิธีการใช้งานกันเลยนะครับ เริ่มแรกก็คือประมาณว่าเรารถเข้าแล้วนะครับ อ่า แขนจะอยู่เป็นรูปตัว วี นะครับ แขนก็จะอยู่ในจุดที่ว่าจุดยกของรถแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันนะครับ อ่า ประมาณอย่างนี้นะฮะ อ่า ต่อไปเราได้แบบนี้แล้ว ต่อไปเราจะเป็นการกดขึ้นครับ กดขึ้น เออ อ่า กดขึ้นคือปุ่มนี้ครับ อ่า รถก็จะไหลขึ้นมา อ่า รถก็จะลอยขึ้นมา อ่า เสียงล็อกเราก็ก็จะเริ่มทำงานครับ ตีล็อกเข้าล็อกแล้วครับ อ่า สังเกตดูที่คันโยกครับ อ่า สมมุติเราได้ตำแหน่ง ตำแหน่งที่เราได้ต้องการแล้วครับ ทีนี้เรากดนั่งล็อกครับ นั่งล็อก นั่งล็อกครับ นั่งล็อก อ่า ตรงปุ่มนี้ครับ คือปุ่มนั่งล็อก อ่า กดไปแล้วครับ นั่งล็อก กดครับ อ่า นี่ได้ตำแหน่งที่เรานั่งล็อกแล้ว ที่เรานี้ทำงาน ต่อไปเสร็จแล้วเราต้องการที่จะลดลงใช่ไหมครับ อ่า เรากดขึ้นหน่อยนึงครับ อ่า ปุ่มเดิมครับ ปุ่มขึ้น อ่า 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 ทีนี้เรามาดูคันโยกนี้ อ่า ดูนิ้วโยกติดขัดไหม เอาโอเค ถ้าไม่ติดขัดก็กดคันโยกนี้ลง แล้วก็มากดปุ่มนี้ครับลงครับ คันโยกตัวนี้ อ่า กดลงเลยครับ อ่า สังเกตดูนะครับ เราจะกดลงพร้อมกันสองอัน อ่า รถก็จะเริ่มไหลลง เห็นไหมครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยุ่งยากมากครับ รุ่นนี้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูวิธีการบำรุงรักษาลิฟต์นะครับ เริ่มแรกคือมอเตอร์ตัวนี้ ใช้น้ำมัน เก้า ลิตร คือ หนึ่ง ปี เปลี่ยนครั้งหนึ่งก็ได้ครับ เพราะเอ่อน้ำมันตัวนี้จะเป็นน้ำมันเบอร์ หกสิบแปด ครับ ใช้ เก้า ลิตร คือเติมตัวนี้ แต่ว่าตัวตัวถ่ายตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่วนข้างในนี้นะครับ เห็นไหมครับ อ่า ในเหลี่ยมตรงนี้ เห็นไหมครับ อาจจะนิดนึง อ่า ในพวกนี้นะครับ เหลี่ยมพวกนี้ ทาจระบีได้ครับ ทาจระบีได้ครับ สี่มุมเลยครับ สี่มุม เพราะว่าข้างในอกตัวนี้ มันจะมีซุปเปอร์ลีนอยู่สิ มีซุปเปอร์ลีนประคองอยู่ครับ ที่ว่าถามว่าทาจระบีทำไม เพราะว่าช่วยประคอง ช่วยรักษาซุปเปอร์ลีน ไม่ให้ซุปเปอร์ลีนมันสึกเร็ว อะไรเร็ว เพื่อยืดอายุการใช้งานของของลิฟต์ได้ยาวนานขึ้นอีกนะครับ ส่วนสลิง สลิงสามารถทาได้ไหม ทาได้ครับ เผื่ออาจจะโดนละอองฝนมั่งอะไรมั่งก็ทาได้ โซ่ตัวนี้ทาได้ไหม ก็ได้เหมือนกันครับ ขอเป็นจระบี จระบี อย่าเป็นจระบีสเปรย์นะครับ เพราะที่สเปรย์ผมเคยเจอมาแล้ว คือลูกค้าฉีดไป ก็ก็ไปฉ่ำที่หัวกระบอกก็เลยคิดว่าเป็นน้ำมัน รั่วออกมาจากจากกระบอกจริงๆไม่ใช่ครับมันเป็นจระบีเหลวขอเป็นพวกจระบีกระปุกทั่วไปนี่แหละครับไปอ่าต่อไปมาดูพวกชุดข้อต่อพวกนี้นะครับ อ่าชุดข้อต่อพวกนี้อย่างพวกนี้นะครับ อ่าเราสามารถเอาเป็นพวกโซนงโซแนกฉีดได้ครับพวกโซแนกก็ฉีดได้ อะไรได้ช่วยเขาลื่นเนี่ยพวกนี้ครับได้หมดครับพวกนี้ เนี่ยพวกนี้ครับ เอาเป็นพวกโซแนกฉีดก็ได้ครับ สัก สิบห้าวันครั้งก็ได้หรืออาทิตย์ละครั้งก็ได้การดูแลรักษาแล้วเอาสเปรย์ฉีดเพื่อให้มัน เอ่อการใช้งานได้คล่องๆอะไรคล่องๆพวกนี้นะครับอ่า ครับเนี่ยพวกเนี้ยได้คล่องๆไม่ฝืดไม่ขัดอะไรประมาณนี้นะครับอย่างพวกเนี้ย แล้วก็เป็นพวกโซนแนกฉีดได้ครับข้างในจะเห็นเห็นกันไหมเอ่ยอ่านะครับเป็นพวกคันโยเนี่ยประมาณนี้นะครับ ฉีดได้ครับ ดีกว่าเราไม่ฉีดเลยเพราะมันมี เป็นพวกระบบพวกนี้อาจจะฝืดๆขัดถ้าเราไม่ฉีดเลยมันก็ การใช้งานก็จะฝืดๆขัดๆนะฮะ โอเคครับจบวิธีการบำรุงรักษานะครับ
สองคนดิ อะไร เออเออโดยทำรถรถทำไป ถนนพัง
ล้มนะล้มนะ ไปนานไหม จะนานไหม
ถ้ารถอยู่บนหอยตรงนี้ก็จอดได้จอดได้ นี่สี่คันนี้ เด็กบนนี้สี่คัน นี้สอง หก เจ็ดคันเข้าไปอยู่ในนี้ได้เลย
อยู่ที่มึงดูอ่ะ
แค่กระสา ตรงๆเลย
I take you to the candy shop.